พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสองสุบอนนะจ๊ะเด้อ มากินข้าวจี่นำแพรวาจ้ะพี่น้องจ๋ากำลังจี่ข้าวจ้ะ จี่ข้าวกินบ่ฮู้ว่าสิกินอีหยังนะจ๊ะเนาะ บ่รู้ว่าสิกินอีหยังเลยจี่ข้าวจะกินกับปลาแดกบองจ้ะ แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้ะพี่น้องจ๋ากำลังเหลืองๆกำลังจะแซ่บจ้ะ จับกับแจ่วปลาแดกบองพี่น้องจ๋า กำลังเหลียงๆอยู่นะคะ กำลังเหลืองน่ากินพี่น้องจ๋า กำลังเหลืองๆจ้ะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันนะจ๊ะแป๊บหนึ่งจ้ะ เหลืองเอ็มเต็มเลยพี่น้องจ๋า เหลืองเอ็มเต็มแล้วจ้า ใส่ไข่น้ำพี่น้องจ๋าแพรวาใส่ไข่ก็บ่ใส่ไข่ คนออกตรวจๆเลยพี่น้องจ๋าเริ่มเหลืองแล้วจ้าใกล้สิได้กินแล้วจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้องจ๋ามาเด้อมาเลย นึ่งข้าวใหม่ๆยามมื้อเช้า ตีพี่น้องจ๋า ตีทาไข่จักหน่อยผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อจ้ะเด้อผู้ใดมักก็บอกมา เดี๋ยวให้คนละอันละอันเด้อจ้า แบ่งกันคนละอันเลยจ้า อันนี้ก็สุกแล้วจ้านี่จ้า เอาคนละจานใส่ ไปจ้ำปลาแดกบองกินนำกันนี่แหละเนาะแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเอ็มตำเลยพี่น้องจ้าใส่ไข่เด้อจ้ะเด้อแบบใส่ไข่ก็มีแบบบ่ใส่ไข่ก็มี เอา อันนี้ไปเก็บไปพุ่นนะ เอ็มเต็มเลยจ้า เดี๋ยวเอ็มเต็มเลยจ้า คุณไม่ดูว่าน้ำมันเหรอคะมาเอาหน่อยมาจัดมาใส่พี่น้องจ๋าหนากินมาจ้า แดงแอมแต้มเลยจ้า อันนี้สิแบบอันนี้สิบ่ใส่ไข่จ้ะพี่น้องจ๋า แต่พี่น้องจ๋าเหลืองแอมแต้มไปตาแซ่บเลยบ่พี่น้องจ๋ามาเด้อมาเด้อมากินน้ำแพรวานะคะ เดี๋ยวเราจะไปจิ้มปลาร้าบองกันนะจ๊ะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ จ้าพี่น้องจ๋ามาจับปลาแดกบองกันเด้อจ้ะอันนี้แบบบ่ได้ใส่ไข่จ้ะได้เสียให้เบิ่งให้กินให้เบิ่ง
สำบายดีจ้ะพี่น้องจ๋า
เบิ่งดูเห็นไหม
เห็น
แจ่วปลาแดกบองจำ อร่อย อ๋อพี่น้องจ๋า
โอ้อันนี้ยังมา
อันรัง เนี่ย โอ้ย
เดี๋ยวจ้ะ
แซ่บครับพี่น้อง ข้าวจี่จำปลาแดกบอง แซ่บมากมาพี่น้องจ๋า แซ่บๆจ้ะ ปลาแดกบองฟังเลยอ่ะ จำปลาแดกบองพี่น้องจ๋า จำปลาแดกบอง อร่อย พี่น้องเด้อ แซ่บ จีถ้าใครจำปลาแดกบอง อร่อย นี่ นี่
ของเรายังไม่เสร็จ
ยังมีได้หลายพี่น้องเลย มากินผมมากิน เดี๋ยว ตูดปลาแดกบองพี่น้องจ้า ครับ มันเขาไว้พี่น้องเด้อ ข้าวจี่ถ้าใครจำปลาแดกบอง ทุนไหน จับปลาแดกบองพี่น้องจ้า บ้านจิตสนุนนะพี่น้องเด้อทำใจหน่อยนึง
ไม่ค่ะ
กินหน่อยฮะ เดี๋ยวพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งอย่าเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาระพระกินแพรวาทางเนาะ น้องที่คำว่าคลิปแพรวาขอพบความเจริญรุ่งเรื่องก้าวหน้าจะอย่าเจ็บอย่าไข้ มีเสียได้ร้ายใจพี่น้องจ๋าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า ช่วงนี้สิบ่ทันได้ไปหาผู้ใดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอัน ไอ้ ไวไฟบ่ดีจ้ะพี่น้องจ๋าจ้าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ๋าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า
บายจ้ะ